ซี เอ็ม ดี ที่ร้านกูรุ่นนี้เข้ามาแรงสัตว์มึงจะบัฟเพิ่มพลังตบพวกมันแทบจะร้องมึงจะลำพ้องจะไหลมันนี่หายวิ่งไปฟ้องเก่งขึ้นแบบทันตาเหมือน
วิธีการตีไม้คลาสสิกก็ง่ายๆเลยนะครับ ให้เราหันหน้าหาศัตรูตัวที่เราจะตีนะครับ แล้วก็ให้ตัวละครเรามันหันหลังให้เราแบบในคลิปเลยนะครับ จากนั้นกด Shift แล้วก็กด W คลิกซ้าย มันก็จะเป็นไม้คลาสสิกนะครับ มุมกล้องสำคัญนะครับ ไม่จำเป็นต้องตรงหลังมากนะครับ จะเฉียงขวาเป็นมุมคลิกขวาแบบนี้ก็ได้ ขอแค่ให้ตัวละครเรามันมองไปที่ศัตรูนะครับ มุมนี้ก็สามารถตีคลาสสิกได้นะครับ หรือว่าจะเฉียงไปทางฝั่งมุมซ้ายแบบนี้ก็ได้นะครับ ขอแค่ให้ตัวละครเรามันมองไปที่ศัตรู สามารถตีคลาสสิกได้หมดเลยนะครับ แต่ว่าถ้าเมื่อไหร่ที่ตัวละครเรามันไม่ได้มองหน้าหาศัตรูแบบนี้นะครับ ถึงแม้ว่าเราจะกด Shift W คลิกซ้าย มันก็จะออกเป็นท่าอื่น มองซ้ายมองขวา มันก็จะออกท่าตามทิศทางของมันเลยนะครับ แต่ว่ามันจะไม่ออกเป็นท่าคลาสสิกแน่นอนนะครับ ถ้าเรากด Shift W คลิกซ้าย ต่อไปจะเป็นวิธีการกดนะครับ ให้เรากดปุ่ม Shift ค้างไว้ แล้วกดปุ่ม W ก่อน ค่อยกดคลิกซ้ายนะครับ มันถึงจะเป็นไม้คลาสสิกห้ามกดคลิกซ้ายก่อน W นะครับ ไม่งั้นมันจะออกเป็นท่าเหวี่ยง และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับ ในจังหวะที่เรากด Shift W คลิกซ้าย เราห้ามกดคลิกขวาเด็ดขาดนะครับ ไม่งั้นมันก็จะออกเป็นท่าเหวี่ยงเหมือนกันนะครับ การตีไม้คลาสสิกนะครับ ควรตีให้ถูกวิธี เพราะว่าเมื่อไหร่ที่เราพลาดเบี่ยงออกไป ก็เท่ากับว่าเราเปิดโอกาสให้ศัตรูชนะเราแล้วนะครับ อยากเลิกเป็นตัวฟรีต้อง ซี เอ็ม ดี ตัวนี้เลย การันตีจากผู้ใช้จริง วี สอง แปดร้อย คน ไม้มีดออกไว คีง่ายขึ้น วงนัว ยืนนานขึ้น ตัวลำจัด มีค่า low เอฟ พี เอส สำหรับคนเล่นไม้ ทำให้ไม้เฟรมต่ำ มีโอกาสคีมากขึ้น สนใจลิงก์หน้าโปรไฟล์เลย